สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel พาเพื่อนๆมาพบกับต้นสาลิกาลิ้นทองนะคะ ที่เพื่อน ตามร้านหรือว่าตามบ้านนะคะ ชอบปลูกไว้นะคะ สาลิกาลิ้นทองเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับสาลิกาด่างที่เราเคยทำไปคลิปไปแล้วนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเขาจะมีลูกด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเขาจะมีผลด้วยน่ารักเลยค่ะ เป็นสีชมพูตะมุ้งตะมิ้งเลยนะคะ แล้วก็ใบเขาอะค่ะจะเป็นรูปหัวใจแต่ว่าไม่ได้รูปหัวใจแบบซะทีเดียวนะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆนะคะ คล้ายๆรูปหัวใจแล้วก็ใบเขาก็จะมีจุดตามใบด้วยค่ะนี่ก็คือสาลิกาลิ้นทองนะคะ เพื่อนๆ แต่ที่เราเคยทำคลิปไปอันนั้นก็เรียกว่าสาลิกาด่างนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆจะให้ดูความสวยงามของสาลิกาลิ้นทองนี่ค่ะ สาลิกาใบด่างอยู่ข้างๆนี่เองนะคะ ต้นสาลิกาเนี่ยเขาก็นิยมไปทำไปปลูกกันนะคะ ใบด่างก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่สวยงามนะคะ แต่ว่าสาลิกาลิ้นทองเนี่ยค่ะเขาจะมี มีลูกที่แบบว่าเป็นแบบตะมุตะมิน่ารักอะค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ก็พาต้นสาลิกาลิ้นทองมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ